น้ำ ดิน อากาศ สิ่งเหล่านี้คือธาตุทั้ง 3 ที่ก่อให้เกิดภัยพิบัติได้ โชคดีที่ปรมาจารย์แห่งธาตุทั้งหมด หรือที่เรียกว่านักวิทยาศาสตร์ และวิศวกรได้สร้างสิ่งประดิษฐ์อัจฉริยะทั้ง 7 นี้ขึ้นมา ซึ่งสักวันหนึ่งอาจช่วยชีวิตคุณได้ บริษัทประกันบ้านของคุณจะยินดีเป็นอย่างยิ่ง ถ้าคุณลงทุนในสิ่งนี้ หลอดไวนิล Floodwork เปรียบเสมือนหมอนใบยาวขนาดใหญ่ที่ทำจากพลาสติกที่แข็งแรงซึ่งใส่น้ำจนเต็ม ท่อแต่ละท่อมีความยาว 1.2 เมตร ใช้กั้นน้ำไม่ให้เข้าประตูหรือเข้าไปในโรงรถได้ รวมทั้งเปลี่ยนทางน้ำด้วย เหมาะสำหรับการหยุดน้ำที่สูงไม่เกิน 6 นิ้ว คุณงอท่อเหล่านี้ให้เป็นรูปทรงต่างๆ ได้ และหลอดเหล่านี้ก็จะคงรูปทรงใหม่ไว้ มันถูกออกแบบให้มีฝาปิดด้านหนึ่งเพื่อเติมน้ำ ปลายอีกด้านมีช่องเปิดพิเศษที่ให้คุณต่อท่อเข้าด้วยกันด้วยคลิปหนีบ เพื่อสร้างแผงกั้นที่ยาวขึ้นได้หากจำเป็น มีส่วนหนึ่งบนท่อที่เรียกว่าเบรก ซึ่งจะหยุดไม่ให้มันกลิ้งออกไป เพื่อป้องกันน้ำปริมาณมาก คุณวางท่อชั้นหนึ่งทับกับอีกชั้นหนึ่งได้ ทำให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนพีระมิด วิธีนี้กันน้ำได้สูงไม่เกิน 12 นิ้ว แต่ก็ไม่แนะนำให้วางซ้อนกันไปสูงมากกว่านี้ ถ้าคุณเจอน้ำลึก คุณอาจต้องเปลี่ยนวิธีลดน้ำ ผมหมายถึงวิธีแก้ปัญหาน้ำท่วม ถ้าไททานิกมีสิ่งประดิษฐ์นี้บนเรือแล้วก็ ในกรณีที่เรืออับปาง ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเรือชูชีพแบบเก่าออกช้าเกินไป และมีไม่เพียงพอสำหรับทุกคน ในทางกลับกันห่วงยางชูชีพมีน้อยเกินไป และช่วยได้หนึ่งคนเท่านั้น และเสื้อชูชีพมักจะหยิบได้ยากเมื่อคุณต้องการมันจริง ๆ นี่คือจุดที่นำ Instant Relief มาใช้ประโยชน์ได้ หรือที่ถูกเรียกด้วยชื่อเท่ๆว่า Anti-tanic มันเป็นเรือชูชีพที่ช่วยคนหลายคนอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย ในกรณีที่เรืออับปาง มันมีรูปแบบกากบาทคล้ายวัฟเฟิลซึ่งทำหน้าที่เหมือนแพชูชีพหลายลำทำให้ผู้คนจำนวนมากลอยอยู่ในน้ำได้ ในกรณีฉุกเฉิน เมื่อเซ็นเซอร์ของเรือตรวจพบความเสียหาย เสียงเตือนจะดังขึ้น และอุปกรณ์จะทำงานทันทีโดยไม่มีใครต้องทำอะไรเลย ใช้แรงดันคาร์บอนไดออกไซด์สูงทำให้เติมก๊าซได้ภายในเวลาเพียง 2 นาที เสื่อชูชีพอาจมีพื้นที่ได้ถึง 50 ตารางเมตร จึงมีพื้นที่สำหรับช่วยชีวิตผู้คนได้มากมาย และไม่หรอก ผู้คนไม่จำเป็นต้องกระโดดลงเรือเพื่อขึ้นเรือชูชีพ อุปกรณ์จะพองตัวและสร้างบันไดขึ้นทางด้านข้างของเรือ ทุกคนจึงปีนลงบันไดนี้ และขึ้นไปบนเบาะลมขนาดใหญ่ที่ปลอดภัยได้ ที่ฉลาดกว่านั้นคือเสื่อมีส่วนต่างๆ ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ เช่นผู้สูงอายุ เด็กหรือผู้พิการ อยู่ห่างจากน้ำและพักผ่อนได้ ถ้าการตัดสินใจไม่ใช่หนึ่งในทักษะของคุณ ลองดูสิ่งประดิษฐ์นี้ดีกว่า ตะกอนไหลและหน้าดินถล่มเปรียบเสมือนแม่น้ำโคลน ที่ไหลเร็วเป็นพิเศษ ซึ่งพัดพาหินขนาดใหญ่ กิ่งไม้ หรือแม้แต่ก้อนหินขนาดใหญ่ได้ มันเกิดขึ้นเมื่อฝนตกมากเกินไป หรือหิมะละลายทำให้พื้นดินบนเนินเขาเปียกและลื่นเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่มีพืชหรือต้นไม้มายึดดินไว้ด้วยกัน สิ่งนี้เกิดขึ้นได้เมื่อพื้นดินถูกไฟไหม้ในไฟป่า และไม่เหลืออะไรที่จะปกป้องได้ ตะกอนไหลมักจะเคลื่อนตัวไปตามรูปร่างของผืนดิน โดยเคลื่อนตัวไปตามเส้นทางธรรมชาติ เช่นลำห้วยหรือคูน้ำ ถ้าไม่มีอะไรหยุดยั้งพวกมันได้ พวกมันจะสร้างความเสียหายให้กับถนน สะพานและบ้านเรือน หรือปิดกั้นแม่น้ำได้ นี่คือจุดที่แผงกั้นตะกอนไหลมีประโยชน์ พวกมันทำตัวเหมือนตะข่ายขนาดใหญ่ที่คอยจับแม่น้ำโคลนเหล่านี้ไว้ ก่อนที่จะเกิดผลร้ายตามมา แผงกั้นตั้งอยู่ในเส้นทางธรรมชาติของการไหลของเศษหิน และมีองค์ประกอบพิเศษที่ดูดซับพลังงานจากตะกอนไหลทำให้ช้าลงและหยุดไม่ให้มันเคลื่อนที่ต่อไป สิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับพวกมันก็คือไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เราถอดพวกมันออกมาได้ และติดตั้งใหม่อีกครั้งได้ ถ้ามีความเสี่ยงที่จะเกิดตะกอนไหลในอนาคต กล่องเล็กๆนี้ที่สร้างโดยวิศวกรของนาซาไม่ได้มองหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือดาวเคราะห์ดวงอื่น มันคือเรดาร์ช่วยชีวิตที่เรียกว่า Finder ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อค้นหาผู้คนที่ติดอยู่ในซากปรักหักพังของอาคารที่ถล่มที่โลกของเรา ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่คล้ายคลึงกันกับสิ่งที่อาจใช้สำหรับการสำรวจอวกาศ Finder ตรวจจับการเคลื่อนไหวเล็กๆ เป็นจังหวะของการเต้นของหัวใจ และการหายใจของมนุษย์ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายและภัยพิบัติได้ วิธีการทำงานเป็นแบบนี้ มันจะส่งสัญญาณไมโครเวฟที่ปลอดภัยและพลังงานต่ำไปยังเศษซาก ซึ่งอ่อนกว่าที่โทรศัพท์มือถือของคุณปล่อยออกมามาก ขณะที่สัญญาณสะท้อนกลับมาจากซากปรักหักพัง Finder จะคอยฟังรูปแบบที่แสดงว่ามีใครบางคนอยู่ที่นั่น มีชีวิตและหายใจ แม้ว่าพวกเขาจะเรียกไม่ได้หรือหมดสติไปแล้วก็ตาม อุปกรณ์มีความละเอียดอ่อนมาก จนบอกความแตกต่างระหว่างคนกับสัตว์ได้ วิศวกรยังใช้วิธีการพิเศษในการรับสัญญาณชีวิต จากการเคลื่อนไหวแบบสุ่มอื่นๆเช่น ใบไม้สั่น หรือรูปแบบที่ไม่มีชีวิตอื่นๆ จากการทดสอบพบว่ามันค้นหาอาคารขนาดเล็กได้ภายในเวลาประมาณ 10 นาที และค้นหาพื้นที่ขนาดใหญ่มากกว่าได้ ภายในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ในทางกลับกัน สิ่งประดิษฐ์ถัดไปได้รับการออกแบบมาเพื่อช่วยชีวิตผู้คนไม่ใช่ภายหลัง แต่ในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหว โต๊ะป้องกันแผ่นดินไหว เป็นโต๊ะเรียนที่แข็งแรง ใช้เป็นที่พักพิงช่วยชีวิตในช่วงแผ่นดินไหว แม้ว่าเด็กๆมักจะถูกสอนให้ก้มตัว และซุกใต้โต๊ะเมื่อพื้นสั่นสะเทือน แต่โต๊ะธรรมดาก็อาจกลายเป็นกับดักได้ ถ้างอหรือพัง แต่ไม่ใช่โต๊ะตัวนี้ มันถูกสร้างมาเพื่อยืนหยัดได้อย่างมั่นคง เมื่อเกิดแผ่นดินไหวและช่วยให้เด็กๆปลอดภัยอยู่ข้างใต้ สิ่งที่ทำให้มันพิเศษก็คือ ได้มีการพิจารณาถึงวิธีต่างๆ ที่อาคารอาจพังทลายได้ ระหว่างเกิดแผ่นดินไหว วิธีนี้ช่วยเด็กๆ มีสถานที่ปลอดภัย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และทีมกู้ภัยเข้าถึงได้ในภายหลัง นอกจากนี้มันยังได้รับการทดสอบแรงกระแทกกับเศษซากประเภทต่างๆ และน้ำหนักต่างๆ เพื่อยืนยันว่ารับแรงกระแทกได้โดยไม่พัง นอกจากความแข็งแกร่งแล้ว โต๊ะยังเบาพอที่เด็ก2คนจะยกและเคลื่อนย้ายได้ และยังกว้างขวางพอที่จะรองรับนักเรียน2คนที่กำลังหาที่หลบภัยอีกด้วย สิ่งประดิษฐ์นี้ทำให้คุณโค้งงอน้ำและอากาศได้ในเวลาเดียวกัน ลองนึกภาพว่าคุณกำลังออกไปสนุกกับคลื่น หรือพายเรือในทะเลสาบ และจู่ๆคุณก็ต้องการความช่วยเหลือเล็กน้อย เพื่อให้ลอยตัวอยู่ได้ นี่คือจุดที่คุณจะได้ใช้คิงกี้ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ลอยติดข้อมือที่เล็กที่สุดในโลก เมื่อสวมใส่รอบข้อมือก็ดูโฉบเฉี่ยว และแทบจะสังเกตไม่เห็นจนกว่าคุณจะใช้มัน ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินในน้ำ คุณเปิดใช้งานได้โดยการดึงคันโยก ซึ่งจะกระตุ้นให้ลูกโป่งพองตัว ลูกโป่งนี้ช่วยในการลอยตัว และช่วยให้คุณลอยตัวลงสู่ผิวน้ำได้ อุปกรณ์ดังกล่าวยังมีนกหวีด เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ช่วยเหลือในสถานการณ์วิกฤตอีกด้วย คิงกี้ไม่ใช่แบบใช้ครั้งเดียว เมื่อคุณกลับมาบนพื้นดินแห้งแล้ว คุณปล่อยลมลูกโป่ง พับกลับเข้าไปข้างใน ใส่ตลับคาร์บอนไดออกไซด์ใหม่ และลูกโป่งก็พร้อมสำหรับการผจญภัยทางน้ำครั้งต่อไปของคุณ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นสุดท้ายในรายการ เปรียบเสมือนเทวดาผู้พิทักษ์สำหรับนักผจญภัยในภูเขาหิมะ เมื่อหิมะถล่มก็ต้องแข่งกับเวลา ในกรณีดังกล่าว Safe Bag SBX จะช่วยให้คุณหายใจต่อไปได้ ถ้าคุณติดอยู่ใต้กองหิมะโดยไม่ต้องใช้ mouthpiece นี่อาจเป็นตัวพลิกโอกาสได้ เพราะโดยปกติแล้ว ถ้ามีใครติดอยู่ในหิมะถล่ม พวกเขาอาจมีเวลาเพียงประมาณ 15 นาที ก่อนที่จะขาดอากาศหายใจ ซึ่งเป็นปัญหาของแท้ แต่ด้วย Safe Bag SBX คุณก็หายใจได้นานถึง 90 นาที นั่นเป็นเวลาเพิ่มมากขึ้นที่หน่วยกู้ภัยจะเข้าถึงคุณ มันผ่านการทดสอบมากมาย เพื่อให้แน่ใจว่าใช้งานได้ในทุกสถานการณ์ที่หิมะตก นอกจากนี้ยังได้รับการออกแบบให้พอดีกับเป้สะพาย ถุงลมนิรภัยยี่ห้อต่างๆ นอกจากนี้ยังเบาพอที่จะไม่เพิ่มน้ำหนักให้กับกระเป๋าเป้ของคุณ และทนทานพอที่จะรับมือกับหิมะถล่มโหดๆและทำงานต่อไปได้